คิดว่าอะไรที่หัวหน้ามือใหม่มักเผลอทำโดยไม่จำเป็นอะ
แบกและทำทุกอย่าง บางคนเป็นหัวหน้ารู้สึกว่าเป็นหัวหน้าจำเป็นจะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด เป็นหัวหน้าจำเป็นจะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวให้ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ มีทีมทำไม ที่คนเราต้องมีทีมสร้างองค์กรขึ้นมา เพราะจะได้เอาเวลาเอาโฟกัสของแต่ละคนมาหารรวมกัน เราจะได้ทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้นได้ แต่ถ้าคนเป็นหัวหน้าดึงทุกอย่างเข้ามาไว้ที่ตัวเองหมด แล้วไม่กระจายออกไปให้ทีม หนึ่ง คุณจะแบกมากๆ คุณจะไม่ได้ใช้ศักยภาพของทีมคุณได้ แล้วคุณก็จะดูล้นและไม่สามารถรับมืออะไรได้เลย สอง ลูกทีมที่อยู่กับคุณจะไม่ได้พัฒนา บางทีลูกทีมอาจจะ negative กับเราก็ได้ อาจจะรู้สึกว่าหัวหน้าไม่สอนงานหรือเปล่า ซึ่งหลายครั้งบางทีอาจจะมาจากความหวังดีของตัวเราเองที่รู้สึกว่าอะไรยากๆไม่อยากให้คนต้องมาเหนื่อยเราต้องจัดการเอง แต่ถ้าคนที่เขามาอยู่กับเราเขาไม่ได้รับอะไรที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น เขาไม่ได้พัฒนาศักยภาพให้เขาเก่งขึ้นอ่ะเราต้อง respect ลูกทีมเราด้วยนะว่า แล้วเขาทำไมถึงสมควรอยู่กับเรา คนทุกคนต้องการการเติบโต คนทุกคนต้องการการเรียนรู้ถูกไหมนี่แหละ ที่สิ่งที่หัวหน้ามือใหม่มักจะพลาดกันเยอะ